ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หลักกิโลนะครับผมหลักกิโลอยู่ที่ บ้านกันตรึมนะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าไปส่องดูที่หลักกิโลนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเด้อส่องเอาด้วยครับท่านผู้ชม
บ่อยู่
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่หลักกิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ส่องดูในด้วยกันเลยนะครับสำหรับเลขหลักกิโลนะครับผมถ้าท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ หลังจากที่เราไม่ไลฟ์สดกันไปนานนะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมสำหรับ จากที่แอดมินไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะครับตอนนี้เราได้ลงคลิปแล้วนะครับที่อยู่ที่ กิโลนะครับผมนะครับ ส่องดูนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองส่องลองพิจารณาดูนะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีน้อยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
นะครับ
2 ล้านครับพอแล้ว
โอ้ยเครื่องไรเถอะ
เอาหลายอยู่ครับ
มันเป็นตาลมเถอะ เศรษฐีใหม่ตัวนี้ มันมาเด้อ นะครับ ลมคือแห้งเถอะ ลมคือแห้ง ระวังจะลมเด้อจะลมเด้อลมแห้งแบบนี้
พัดทุกเรียกเรียกเหรอ
นี่ว่า บดเอาขาใหญ่มาครับเห็น75โอ้คุณพี่ประสิทธิ์เห็น75นะครับผม
เห็นไว้แต่น้อง
เห็นไหมพี่พันธ์เขาเห็นตัวไหนที่เอามาส่งเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเมื่อคืนนี้ได้นะครับเขาส่งเมื่อคืนนี้ได้055กับ64นะ
ครับ 055กับ64ศูนย์ไหนนะ055
055กับ64นะ46หรือ64นี่แหละ
ไหนมีใบกระดาษเขียนไหมอ๋อครับผมนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับผม
เดี๋ยวคอ
นี่นะครับไหนล่ะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือตัวเลขที่เมื่อคืนนะครับร่างทรงได้มาทำพิธีขอนะครับผมได้0556นะครับผม05564นี่ ใส่คุณพี่
ตรงไหนครับ ไหนครับ55
น่ะเห็นตัวเดียวกันกับที่เขาเขียนให้เถอะ นี่เขาเขียนให้นี่เห็นไหม
ตรงไหนครับ
05564
พี่เขาเห็นเป็น55นะครับ55บอก เดี๋ยวจะจับให้ดูนะครับ 55 หากับหัวบ่ กับหัวได้จังได เห็นบ่ครับ
นะครับเพราะว่าตัวเลขก็คงจะได้
55
ตามนี้นะครับแล้วก็
นะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเด้อก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมที่ดูอยู่นะครับผม นะครับ
ห้ามาแรงในงวดนี้ครับ ครับห้ามาแรง 55 5ก็ได้52ก็ได้เลยครับนี่ เป็น55เป็น52ก็ได้ด้วยนี่ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับ ผมตอนนี้เลขอยู่ที่จอมปลวกหลักกิโลนะครับ ผมเลขของ
จะไปซื้อละตัวไหน
ศาลนางฟ้านะครับ นางฟ้าแสงมณีและนางฟ้าพรสวรรค์แล้วก็นางฟ้ารัตทิพย์นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ผมตัวเลขก็ได้มาเป็น 05564 นะครับผม 05564 นะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ผมที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ
ครับที่จะเสี่ยงโชคนะครับ ก็ นำตัวเลขในส่วนนี้นะครับ ไปเสี่ยงโชคได้นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมที่กำลังรับชมสดๆอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ผมตัวเลขของเราก็ได้มาแล้วนะครับ 05564 นะครับผม 05564 นะครับ ส่องดูได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่
055 แล้วก็ 64 นะครับที่ได้มา
ดูอยู่นะครับ ผมส่องดูได้เลยนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ผมเราจะจับตรงที่จอมปลวกขึ้นให้เห็นเลยนะครับ ว่าตรงจอมปลวกนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ผมให้แฟนๆชอบดูกันสดๆกันนะครับ ผม นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ผม นี่ตัวเลขที่ทำพิธีขอเมื่อวานนะครับ ผม 05564 นะครับผม 05564 เด้อครับ นี่ครับ 05564 นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมนะครับสำหรับท่านใดที่ตามช่องคนกับช้างอยู่นะครับ ผมสำหรับท่านใดที่ชอบในหวยฮานอยนะครับ ผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องบุญเหลือพารวยนะครับ ช่องหวยฮานอยนะครับ ผมช่องฮานอยนะครับ ผมนะครับ นี่ครับ
ซื้อแล้วมีโชคนะครับ
เราจะพาท่านผู้ชมส่องดูนะครับเด้อเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ผมว่าเห็นตัวเลขเป็นตัวไหนนะครับ แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับผม 05564 นะครับผม 05564 นะครับตามที่ร่างทรงได้มาทำพิธีขอเมื่อวานนะครับ ผมได้ 05564
สำหรับลอตเตอรี่ก็เยอะมากเลยนะครับจะพาไปดู <laughs> แต่บางท่านอาจจะดูจอมปลวกของ
ของไปนี่ สิพัน
ทิศพันธ์ พี่น้องเขามาเบิ่งไว้ก็ฝาก ไปไล่กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยครับเด้อมื้ออื่นที่เดินทางไปหน่อยนะครับ
นะครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณเพชรลุงนะครับผมสวัสดีคุณพี่ประสิทธิ์นะครับสวัสดีคุณพี่น้อยนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับสัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะครับผมทดสอบสัญญาณเสียงด้วยนะครับผม บางครั้งบางตอนอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เราจะพาส่องกันสดๆเลยนะครับผมจะพาส่องกันสดๆเลยสำหรับตัวเลขนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผม
จอมปลวกนะครับไหนครับ
นะครับก็มองดูได้เลยนะครับ
ผมก็บอกว่าเป็นเลข5อยู่ตรงนี้นะครับ
ตอนนี้บริเวณสถานที่นะครับผมก็มี นักเสี่ยงโชคนะครับผมก็ทยอยกันมาไม่ขาดสายนะครับผมก็เดินทางมากันไม่ขาดสายทั้งวันนะครับจากสอบถามทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็ท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เราก็มี นักเสี่ยงโชคทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อะไร ตรงนี้เลยนี่
ยอดเลยนะ
เหมือนของพี่ไหม นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม
นี่ของเธอตัวเลข
ตัวเลขเข้าทรงเมื่อวานนี้
ส่งมาเนี่ยเหรอ
เอาเล่นเล่นประเด็นนี้แหละ
นี่นะ
เล่นเลย
05564
64
ส่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
0
ครับทรงเมื่อคืนนี้
ส่งเมื่อคืน
อาจารย์จากสนม อาจารย์จากสนม
โอ้ไปอันนี้อะไรตียิงอะไรตี
ผมยิงเอาแต่ว่าข้างหลังยังไม่ได้สกรีนเลย
โอ้
ข้างหลังยังไม่สกรีน
วันนี้ปักกันเหรอ
ปักเอาเลย
โอ้
เท่เท่เท่
ไปดีนะ
แต่ว่าทำอีกสกรีนด้านหลังเลยสวยเลย
เดี๋ยว
สวยแล้วเนาะชิดพัน นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็จะพาท่านผู้ชมเข้ามาส่องกันดูสดๆนะครับสำหรับตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ รับชมได้นะครับผมนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ตามอยู่นะครับผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีท่านนะครับ
ตัวนี้นะครับก็คือ055กับ64ครับ055กับ64
นะครับตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมส่องกันสดๆเลยนะครับผมส่องกันสดๆเลยแบบหลักกิโลนะครับสำหรับบางท่านไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับผมก็ได้เดินทางมาชมผ่านทางช่องคนกับช้างนะครับผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมก็สัญญาณคลื่นสัญญาณบางตอนอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมเราต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมเพราะว่าคนใช้คลื่นสัญญาณเยอะนะครับผมสำหรับ FC นะครับตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับผม055นะครับผม055นะครับ 05แล้วก็64นะครับสำหรับร่างทรงได้มาทำพิธีส่งเมื่อคืนนะครับผมตามที่สอบถามอาจารย์คนที่เฝ้าอยู่ที่ศาลนางฟ้า นางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐทิพย์นะครับผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผมที่รับชมอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดมินนะครับผมนะครับ นักเสี่ยงโชคก็ทยอยกันมาไม่ขาดสายนะครับผมจากสอบถามท่านผู้ชมหรือสอบถามแม่ค้านะครับผมที่อยู่มาขายของนะครับก็ทยอยกันมาไม่ขาดสายสำหรับวันนี้วันพระใหญ่นะครับผมก็น่าจะมีนักเสี่ยงโชคเดินทางมาขอโชคช่วงค่ำๆนะครับผมนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมเกาะติดได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับผมแอดมินจะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมที่ศาลปู่ดำนะครับผมศาลปู่ดำนะครับผมช่วงบ่ายนะครับผมนะครับช่วงบ่ายนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้ทางช่องจะส่องให้เห็นในจอมปลวกเลยนะครับผมจอมปลวกเข้ามาเลยนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้เห็นเป็นหน้าคนบ่เห็นเป็นหน้าคน สาธุสาธุนะครับผมนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็จดได้เลยนะครับผมเห็นเป็นตัวไหนจดได้เลยเด้อแอดมินจะส่องให้ตรงที่จอมปลวกโดยเฉพาะเลยนะครับผม
นะครับน่าจะไปที่ ร้อยเอ็ดก่อนนะครับอาจจะไปที่ต้นยางล้มลุกหรือว่าจะไปที่ ปูดำนะครับแต่คิดว่าคงไปทุกสถานที่นะครับแต่ที่ไหนก่อนนั้นยังไม่รู้นะครับก็ รอดูโปรแกรมอีกทีนะครับแล้วก็จะไปที่อุดรนะครับพรุ่งนี้จะเดิน สายนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็กดติดตามไว้นะครับอาจจะไลฟ์สดให้ทุกสถานที่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม โชคดีถูกหวยลอตเตอรี่ร่ำรวยกันทุกคนนะครับก็ขอ ยุติการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
โอ้ว่าจะฝากไม่ไปไม่เยอะ ครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะครับลืมเข้าไปกดติดตามช่องนะครับให้ด้วยนะครับช่อง YouTube คนกับช้างนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมณตอนนี้นะครับผมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมนะครับช่วงที่ห่างหายไปประมาณ1อาทิตย์นะครับผมแอดมินไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะครับแต่แอดมินได้ไปเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผมช่องอยู่ที่ช่องชื่อว่าช่องบุญเหลือพารวยนะครับผมพิมพ์คำว่าบุญเหลือพารวยนะครับผมก็จะเห็นคลิปนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเลขเพื่อนบ้านนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบตัวเลขของเพื่อนบ้านนะครับทางเรามีแนวทางวางให้ตลอดนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่นะครับก็ส่องดูไปด้วยกันเลยนะครับผมว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับเราจะจี้ตรงที่จอมปลวกเลยนะครับผมเราจะจี้ลงไปที่จอมปลวกเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับให้ FC ทุกท่านนะครับดูเองนะครับผมว่าเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าตัวเลขทุกตัวเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมนะครับ
พอละ
พอแล้วนะ
เอานี้ไป
นะครับตอนนี้ศาลนางฟ้านะครับนางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพรสวรรค์นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับผมก็มี ผู้โชคดีนะครับผมก็ได้นำชุดไทยมาถวาย เยอะนะครับผมหลายชุดนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วก็มีเครื่องเส้นเครื่องอะไรจะสังเกตจะมีเครื่องผลไม้นะครับผมนะครับตรงนี้นะครับผมนะครับตรงที่ไหว้นะครับผมนะครับสิ่งที่ให้ไหว้ได้ก็คือผลไม้9อย่างนะครับผมนะครับผลไม้9อย่างนะครับผมแล้วก็น้ำส้มน้ำเขียวของหวานนะครับผมนะครับห้ามไหว้แก้บนด้วยหัวหมูเป็ดไก่ของคาวทุกชนิดนะครับผมนี่คือข้อห้ามนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมที่ยังไม่รู้อยากจะนำมาถวายนะครับผมสำหรับทาง สถานที่หลักกิโลนะครับผมนะครับของไหว้ก็คือผลไม้9อย่างนะครับแล้วก็น้ำส้มน้ำเขียวของหวานนะครับผมห้ามไหว้และแก้บนด้วยหัวหมูเป็ดไก่ของคาวทุกชนิดและก็น้ำแดงนะครับตรงนี้น้ำแดง ถวายไม่ได้นะครับผมนะครับก็ แจ้งให้ท่านที่อยากจะเดินทางมาก็ได้รับทราบกันโดยทั่วไปนะครับผมนะครับ เห็น33คุณพี่ซื้อเห็น33นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม
ไวนะพี่ไวกว่าเขาเดี๋ยวนี้
เร็วแรง
ไวมากเลยนะ ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่ นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับผมเราก็ จะพาท่านผู้ชมส่องดูตัวเลขกันสดๆนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับไม่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับผมเราก็จะพาส่องกันให้เห็นสดๆนะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวจะพาเก็บภาพบรรยากาศนะครับมา เราจะพาเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยกันเนอะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาเก็บภาพบรรยากาศบริเวณสถานที่ให้ชมกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ นี่ก็บริเวณสถานที่นะครับผม นะครับก็บริเวณสถานที่ชมนะครับผมบริเวณสถานที่ที่ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บขากล้องแป๊บหนึ่งเด้อ เราจะพาเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยกันนะครับแฟนช่องทุกท่านนะครับผม นะครับ นี่ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมตอนนี้ก็มีนักเสี่ยงโชคครับผมทยอยกันเข้ามาขอโชคกันไม่ขาดสายนะครับผมก็มีหลายท่านที่เข้ามาขอโชคนะครับผมนี่ก็คือ ศาลนะครับผมศาล นางฟ้าแสงมณีนะครับผมนะครับแล้วก็นางฟ้าพรสวรรค์นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็นางฟ้ารัฐาทิพย์นะครับผมมีผู้โชคดีนะครับได้นำชุดไทยนะครับมาถวายแก่นางฟ้าทั้ง3ท่านนะครับผมนะครับผมนี่ก็บริเวณสถานที่นะครับผมที่ได้ จัดเก็บนะครับผมนะครับบริเวณโดยรอบนะครับผมก็มีแม่ค้าแม่ขายนะครับเหมือนเดิมนะครับบริเวณสถานที่นะครับผม นะครับ เลขอย่างเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ343เด้อครับ343นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม343ธูปเสี่ยงทายนะครับผมมีคนมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคนะครับผมได้343นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนี่ที่ดูอยู่นะครับ343นะครับนี่
น่าจะจุดขอฮานอยมั้งเนี่ย
ฮานอยบ่นี่ลงไปฮานอยก็ได้เด้อ343นะครับสำหรับตัวเลขก็ได้แล้วนะครับเมื่อวานนะครับผมเมื่อคืนนะครับเราได้ทำพิธีขอนะครับผมนะครับได้ทำพิธีขอได้055นะครับผม05564นะครับผม05564นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจแอดมินนะครับผมในการนำเสนอตัวเลขนะครับผมนะครับนี่ก็บริเวณสถานที่นะครับผม พรุ่งนี้เราจะเดินทางไปที่ศาลปู่ดำนะครับผมที่ศาลปู่ดำเด้อกดติดตามไว้เลยนะครับช่วงบ่ายนะครับผมกดปักหมุดไว้รอเลยนะครับช่วงบ่ายนะครับเราจะไปขอตัวเลขอยู่ที่ศาลปู่ดำนะครับ ช่วงบ่ายนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่ตามช่องคนกับช้างอยู่ก็อย่าลืมแวะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับ
อยู่บ้านอะไรนะ บ้านอะไรนะ
บ้านยังนั่นครับพี่ บ้านยังครับอยู่ตรงนี้ หนองหิน เขตหนองหินครับผมบ้านเขตหนองหินตรงปากมะพร้าว ตรงปากมะพร้าวเห็นตัวไหนเนาะ ตรงปากมะพร้าวเนี่ยขอดูส่องตรงปากมะพร้าวก่อน ปากมะพร้าวมี31นี่ดูดีๆครับตรงปากมะพร้าว นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ เราก็จะยุติไลฟ์สดแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับผมปักหมุดรอเลยนะครับที่ศาลปู่ดำนะครับผมที่อยู่อำเภอ เมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเราจะไปทำพิธีขอโชคที่นู่นนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกพี่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ